เปิดมาช่องแรกเป็นช่อง wallet แล้วที่สำคัญช่อง wallet แบ่งมาให้ 2 ช่อง คุณลูกค้าสามารถใส่เป็นแบงค์พันแบงค์500แบงค์ร้อยแบงค์50แบงค์20ได้เลยเห็นไหมคะ คือมีการแบ่งช่องแล้วก็คือจัดระเบียบได้ แล้วรุ่นนี้ฝั่งนี้พลิกกลับมา 1 ทีค่ะอ่ะเขาจะเป็นช่องเสียบการ์ด ซึ่งลูกค้าดูนะคะ ถ้าให้มานั่งนับไปเอาว่า8ถึง10 ใบบวกๆได้เลย สามารถใส่โทรศัพท์ได้เลย ใส่ได้แล้วก็สามารถปิดกระเป๋าได้ด้วยค่ะแล้วฐานกระเป๋าคือกว้างมาก อันนี้ให้ดูภายนอกก่อนนะ เรายังไม่ได้เปิดข้างในให้ดู ช่องนี้คือใส่เป็นแบงค์นะคะ ตรงกลางใส่เป็นโทรศัพท์ แล้วก็ฝั่งนี้จะใส่เป็นการ์ดนะคะ บอกแล้วว่าการ์ดเนี่ย8ถึง10 ใบบวกๆ ลูกค้าใส่ได้สบายมาก เดี๋ยวลองใส่ iPad mini อันนี้เป็นช่องซิปหลักนะคะ Pad mini เนี่ยใส่ได้ ถ้าได้ก็คือบอกได้ ถ้าไม่ได้บอกไม่ได้นะคะ ลูกค้า ใส่ iPad ได้ไซส์ปกติค่ะ 10.2 นิ้วลูกค้า ถ้าเป็น iPad ที่ใส่เคส แล้วก็ขนาดประมาณ 11 11 กว่านิ้วเนาะประมาณนั้น เขาจะไม่สามารถรูดซิปได้แต่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ แต่จะเป็นในการถือลักษณะประมาณนี้ก็คือไม่รูดซิปประมาณนี้ค่ะลูกค้า นี่เลยถ้าเกิดอยากใส่ iPad มาดูช่องด้านในดีกว่าลูกค้า ตัวนี้จะมีซิปหลัก 1 ช่องแบบนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยเป็นช่องอเนกประสงค์มาให้นะคะ เหมือนเดิมอเนกประสงค์ใส่อะไรก็ได้เพราะว่าช่องค่อนข้างที่จะกว้างเลย ฝั่งนี้ใส่เป็นปากกา อันนี้มันเหมือนเป็นกระเป๋าที่เราสามารถสะพายไปทำงานได้อะลูกค้า อ่ะพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ลูกค้าจะเห็นว่าเป็นช่องซิปซ่อน ไว้เก็บของสำคัญอย่างเงี้ยนะคะ แล้วช่องซิปซ่อนเขาไม่ได้ทำมาเล็กๆนะลูกค้าทำมาค่อนข้างใหญ่แล้วก็ทรงขนาดหน้ากว้างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นช่องตรงนี้ลูกค้าสามารถใส่ของอเนกประสงค์แบบ ได้ทุกอย่างอะลูกค้าเอาที่มันไม่ใหญ่เกินไปอะใส่ได้ ตรงนี้เป็นช่องอเนกประสงค์1และ2แล้วช่องใหญ่มากลูกค้าสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่ได้อาจจะเป็นยานะคะประจำตัวหรือว่าลูกอมหรือวิตามินต่างๆ ใส่ได้ แล้วฐานกระเป๋าคือกว้างมากๆนะคะ อันนี้เป็นสายคล้องกุญแจนะ เป็นแบบรูดซิปปิดแบบนี้นะ ช่อง cosmetic ของเรานะคะ ใส่ลิปสติกได้ โอเคเรียบร้อยเนี่ยค่ะลิป 1 2 3 แท่งนะคะ ช่องตรงนี้ก็คือจะเป็นช่องใส่แบบ cushion เอยตลับแป้งเอยต่างๆ เอาไว้อย่างเงี้ยใส่ได้แล้วตลับแป้งคืออ้วนมากเลยนะ ทรงคือค่อนข้างหนา เพราะฉะนั้นอ่ะรุ่นเนี้ยคุณลูกค้าใส่ได้ทุกแบบ แล้วช่องตรงนี้ยังเหลืออีก ยังไม่หมดแค่นั้นเพราะมีซิปด้านหลังด้วยซิปด้านหลังเนี่ยเขาจะตีเป็นแบบโล่งๆมาเอาไว้เก็บของที่ใบเสร็จเอยหรือจะใส่เป็นโทรศัพท์ก็ได้ โทรศัพท์ก็เป็นรุ่น Pro Max ก็คือลูกค้าใส่ได้เลยช่องด้านหลังจะเป็นช่องซิปโล่งๆแบบนี้ สายให้เลือก 2 แบบอยาก crossbody cross แบบนี้เลย ถ้าไม่ชอบ crossbody สะพายขึ้นไหล่ได้ มีทั้งหมด 5 สีนะคะ รุ่นนี้ สีที่สะพายอยู่จะเป็นสี Carnelian Red นะลูกค้า แล้วก็สีที่ถืออยู่เมื่อกี้ลูกค้าบอกว่าสีนี้สวยมากนะคะ สีนี้คือสี Smoke Gray นะคะ มันเป็นแบบความมินิมอลเป็น Smoke Gray แบบสวยๆ เลยลูกค้าขออนุญาตซูมสีให้ดูใกล้ๆ Nude Brown Nude Brown ค่ะ ประมาณนี้เลยลูกค้า โทนสี Nude Brown นะคะ สีนี้สวยเหมือนกันทุกคนจ้ะไปจะเป็นสี Dark Brown สำหรับใครที่ชอบกระเป๋าโทนสีเข้มนะคะ Dark Brown มันจะมีความดูสุขุมดูดีแบบมีระดับ Classic Bag นะคะสี Classic Black ใบนี้มันสะพายง่ายเข้าได้กับทุกลุครุ่นนี้ช่องการจัดเก็บ 25 ช่องขนาดความกว้างนะคะ 25 เซนหรือ 9.9 นิ้วนะคะ ความลึก 8 เซนหรือ 3.1 นิ้ว ความสูง 21 เซนหรือ 8.2 นิ้ว น้ำหนัก 350 กรัม ใบนี้ราคา 2,490 บาท